เคยสงสัยไหมคะว่าบุคลิกภาพของเราเป็นแบบไหน เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของการค้นพบตัวตนที่ซ่อนอยู่ผ่านแบบทดสอบเหล่านี้ค่ะ การค้นหาตัวตนหรือบุคลิกภาพของเราทุกวันนี้มีหลายวิธีมากๆ แต่วันนี้เราจะแนะนำสองวิธีที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่าแบบทดสอบ MBTI กันใช่ไหมคะ เป็นแบบทดสอบยอดฮิตมากๆในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือว่าบุคคลทั่วไปต่างก็นิยมใช้กัน ซึ่งสามารถบอกบุคลิกภาพและอาชีพที่เหมาะสมให้กับเรา โดยเขาจะบอกทั้งบุคลิก นิสัย และแนวโน้มพฤติกรรม แล้วก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยหาแนวทางพัฒนาตัวเอง เลือกอาชีพที่เหมาะสมให้กับตัวเองได้ อย่างไรก็ตามค่ะ แบบทดสอบ MBTI เป็นการเลือกตอบคำถามในการจำกัดตัวเลือก แล้วก็จัดประเภทของคนเนี่ยให้สุดโต่งไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งอาจไม่สะท้อนบุคลิกนิสัยที่แท้จริง ที่อาจมีการผสมผสานลักษณะนิสัยหลายแบบในคนเดียวกัน และคำตอบของผู้ทำแบบทดสอบอาจเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่สัปดาห์ จึงอาจให้ผลที่ไม่แม่นยำนัก ส่วนอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเหมือนกันเลยก็คือการสแกนลายผิวนิ้วมือ เทคโนโลยีนี้จะช่วยค้นหาบุคลิกภาพ พรสวรรค์ อาชีพ และความเป็นตัวตนของเราตั้งแต่กำเนิด การสแกนลายผิวนิ้วมือจะมีความแม่นยำสูงมากๆ และต่อให้เราเติบโตหรือระยะเวลาเปลี่ยนแปลงไป ความเป็นตัวตนของเราจะไม่มีวันเปลี่ยน เหมือนกับลายผิวนิ้วมือของเราที่ไม่มีวันเปลี่ยน ทำให้เราเชื่อมั่นในผลการวิเคราะห์มากๆ แต่ผลที่ได้อาจจะช้ากว่าการทำแบบทดสอบ MBTI เพราะว่าเราจะต้องมีการเดินทางเพื่อมาสแกนลายผิวนิ้วมือ คนที่ทำการเก็บลายผิวนิ้วมือจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการเก็บ และเมื่อผลออกแล้วเราจะได้ปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ ทั้งแบบทดสอบ MBTI และการสแกนลายผิวนิ้วมือ ต่างก็ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างได้ดีขึ้น การรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนและเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองและจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ทุกๆคนลองพิจารณาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อตอบโจทย์ในการค้นหาตัวเองกันนะคะ